กลับไปดูคลิปเก่านะ
มันบอกมันให้เต็มไหมอ่ะ
วันก่อนก้าวก่อนมันให้เท่าไหร่
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะย้อนให้ดูแล้วกัน
ไม่อร่อยเลยอันนี้ให้
ว่าคุณเจ้าให้เท่าไหร่
3
ฮะ คำตอบของผมก็คือ4เพราะมันไม่อร่อย ฮะหวานเหรอ
มันหวานมันหนี
หวานตรงไหนวะจืดจืด
ก็แบบคุณเจ้ารอบที่แล้วมันบอกให้เท่าไหร่มาดาวส้มแล้วรอบนี้มันบอกมันให้3
มันจืด
เฮ้ยตกลง โอ้ย
สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกคน วัน
เฮ้ย
นี้เราจะมารีวิวไทยน้ำ
วันนี้เราก็
วันนี้เราจะมารีวิวน้ำอะไรก็ได้ที่ขึ้นด้วยตัว B นะครับ
แล้วก็ลงท้ายด้วยกอไก่แล้วก็มีสระอีแล้วก็ไม้
เลยบอกเขาหมดแล้ว
นะครับ
โอ
นี่คือ
้
น้ำ
ทุกรสที่เราหาได้ในเซเว่นนะครับ
ลมอัด อันนี้คือน้ำลมอัดนะครับ
ใช่ครับ
นี่ทุกรสแล้วเหรอมีแค่นี้เหรอเซเว่นอะ
ในเซเว่นใช่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ รสแรกที่เราจะมาลองชิมก็คือ
ก็รถยนต์โตโยต้า
เบนซ์
มุกซ้ำนะมุกซ้ำนะมุกซ้ำนะ
เบนซ์แล้วก็
ฮอนด้า
มุกซ้ำกับทาโร่นะ
BM แล้วก็
ฮอน
มุกซ้ำทา
แจ็ค
ด้า
โร่นะมุกซ้ำทาโร่โอเค
โอเค
ต่อไป
เริ่มชิม
เราจะมารีวิวรสที่เราคิดว่าน่าจะไม่อร่อยก่อนนะครับอันดับแรกคือรสบิ๊ก
เดี๋ยวเรามีกติกาด้วยก็คือ เหมือนว่า
ทายคะแนนของแต่ละคน
ไทยรถสนุกกว่าอีก
ให้ คำถามก็คือคุณเจ้าจะให้คะแนนเท่าไหร่สำหรับรถนี้ แล้วผม กับคุณตินก็
กลิ่นมาถึงนี่เลยอ่ะ
จะ
กินเหมือนยาครับ
กินยา
ทายว่าคุณเจ้าจะให้เท่าไหร่
อ๋อ
ถ้าตรงก็ไม่มีอะไรถ้าไม่ตรงก็ไม่มีอะไรคุณเป็นหมอดูโอเคจบ
ใช่ครับ
เหมือนยาเป๊ะ ถ้าเป็น มา เดี๋ยวลองชิมกันเลย
แต่สำหรับผมกินไม่แย่ขนาดนั้น
ลองกินครับชนแก้วก่อนชนแก้วก่อน
เออ
ยาไอ รสอะไรวะ รสสตรอเบอรี่ ยาไอรสสตรอเบอรี่
รสชาติเหมือนยาแก้ไอแล้วก็ผสมยาเด็กอะ ยาน้ำเด็ก
ก็นั่นเลยยาแก้ไอที่เป็นน้ำเด็กอะรสสตรอเบอรี่
เอ้ยรสชาติเหมือนยาฆ่าเชื้อแบบที่มันแบบ
รสสละหรือเปล่า
ผมว่าพอมันเย็นมันก็รสชาติไม่แย่ขนาดนั้นนะ
สตรอเบอรี่ กินเหมือนอะไรวะเนี่ย
แต่ถ้าไม่เย็นอะขม
ใช่ถ้าไม่เย็นอะขมเลยแต่อันนี้มันเย็นมันก็เลยรู้สึก drop ไป
รสต่อไป
เดี๋ยวให้คะแนนก่อน
ให้คะแนนรสนี้ก่อน
เราต้องทาย
ผมคิดไว้ในใจแล้วแล้วก็ให้คุณตัวกับคุณตินทายเอา
คนทายก่อน
ทายว่า
ผมว่าคุณเจ้าให้3
ผมว่าคุณจ้าให้1
เต็มเท่าไหร่
เต็ม10
ผมคำตอบก็คือ 1 2 3 4 5ครับ
อะไร
5เต็มเลยเหรอ
5
เอาเต็ม10
เต็ม10ไงก็ให้5เพราะว่าแช่เย็นมันไม่แย่เนาะไม่แย่เนาะ
ให้ทำโทษให้ทำโทษ
โทษด้วยกันอะไร
อะไรก็ได้
แบบนี้นะแบบนี้
อะไรก็ได้
ขอโทษเดี๋ยวจะตามกลับแม่
โอ้ย
โอ้ยจำไว้นะ
มาดูรถต่อไปนี้เป็นรถแบบ
อ่ะ รถต่อไป รถเขียว
กินผลอันนี้รส
เฮ้ย
ผลไม้รวม
แต่ต้นยังไม่ได้ถ่ายอย่างนั้นเลยยังไม่ได้ถ่าย น้ำแดงเลยแล้วก็คือถ่ายโค้กทุกคนไง
ไม่เปลี่ยนอันนี้
ก็เปลี่ยนตลาดโซนนะ
อ๋อ
ไม่เป็นไรคลิปนี้ให้น้องตนตัด
อันนี้ผลไม้รวมนะครับ อันนี้น่าจะ
กลิ่นมาถึงนี่
น้ำเขียวน้ำ
อร่อย
เลยอ่ะ
เขียว
อันนี้น่าจะอร่อยสุด
รูทเบียร์หรือเปล่าไม่ใช่กลิ่นครีมโซดาหรือเปล่า
น้ำเขียว น้ำเหมือนน้ำเขียวปกติอะกลิ่นเหมือนน้ำเขียวแบบปกติ
ผลไม้รวม อันนี้น่าจะอร่อยสุดแล้ว
เป๊ะๆเลยชนแก้ว
ชนแก้ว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 มีเฮนะเฮ
เย้ ยังไงเล่า
มันน้ำเขียวยี่ห้อหนึ่งที่มีตัว F แล้วก็ A แล้วก็ N แล้วก็ TA
แฟนต้าครับแฟนต้า
มัน
มันคือแฟนต้าชัดๆเลย
ไม่อันนี้อร่อยอยู่แล้ว
ไม่ใช่คือน้ำเขียว
เหมือนลอกสูตรกันมาเลยอ่ะเป๊ะมากเลยทุกอย่างคือแบบ พอดีเป๊ะ
ทีนี้ก็คือตามคุณตูนบอกคะแนนนะครับว่าจะให้เท่าไหร่
มาทายมา
ผมทาย
อย่าเป็ดอีกนะ
เป็น7ครับโอ้ผมทายเป็น ผมทายเป็น8ผมทายเป็น8
ทำไมอ่ะ
8ทายเป็น8
ผมว่าผมโดนให้9
ผมให้
เป็ด
เป็ดคืออะไรวะ
5อะไรวะ
ไม่ใช่
จะว่า 8 8 ต้อง8ต้อง
ง่วงนอนเฉยๆ
เดี๋ยวผม
8ต้อง 8ต้อง8ต้อง8
ให้9
เฮ้ยผมถูก
เอ้ ย
คุณโดนเอ้ยคุณจ้าโดน
ทำโทษเลยก็ได้
ทำโทษอะไรก็ได้
อ๋อรู้แล้ว โชว์ตูด <laughs> ดีดมะกอก
ยอ กด
เป็นเบนบารมี
โอ้โคตรเบาเลย
เอาทำแล้วเหรอไม่เห็นเอาใหม่
อะ
เออเอาไงเอาไง
ผมเป็นพันธมิตรกับทุกคน ไม่อยากทำแรง
มารถ
เมื่อกี้ผมทำคุณตัวแดงเลยเฮ้ยเห็นจริง นี่
นี่
มาดูที่ผมทำกับทุกคน
โอ้ย
ผมไม่เจ็บหรอกผมโดนมาเยอะ
แค้นนี้ต้องชำระแค้นนี้ต้องชำระ
ครูตีเจ็บกว่านี้เยอะเลย
มารถต่อไปรถองุ่น
อันนี้โคตรจิ๊บเลย
อันนี้รถอุ้ยอันนี้หอมเหมือนรถ
องุ่นแน่เลย
กินงังงงัง
เหมือนเอสเลย
ไวน์องุ่นไวน์องุ่นผสมโซดา
เมื่อก่อนเอสฮิตมากเลย
ไวน์องุ่นผสมโซดา
เหรอครับ
ใครจำคลิปเป็ดได้ไหมมีคนถามมีคนงงคลิปเป็ด
ผมจำได้ผมจำได้
เป็นไรอ่ะ
คลิปอะไรวะ
คลิปอะไรวะคลิปเป็ด
คลิปเป็ด
<laughs> ผมจำได้ผมจำได้
คลิปอะไรวะ คลิปอะไรคือคลิปเป็ดวะ
วันนี้ผมจะมากินเป็ดเหรอกินเผ็ดหรือว่าแล้วมันบอกกินเผ็ด
ไม่ใช่
คืออะไรอ่ะ
คลิปอะไรอ่ะ
เอาชน
โอ้ยแสดงว่าไม่ได้ดู
คลิปอะไรไม่รู้
เออแม่ดู
ชน
คลิปอะไรวะ
ชนก่อนชนก่อน
คลิปอันนั้น เอาชนก่อน
เผื่อหลายคนอยากรู้
คลิปไทยสัตว์แบบให้ทำท่าทางแล้วก็อีกคนนึงก็นั้น
อ๋อ
แล้วผมก็เผลอไม่ ให้คุณเจ้าทายอะไรผมบอกเลยเจ้าเปลี่ยน
ไม่แต่ที่ผมใบ้อ่ะมันคือไก่ แต่
เป็ด
บอกเป็ดเหรอ
เป็ด
อันนี้ทำ
<laughs> ลืม
แบบเนี้ยแล้วตัวน่ะ
นี่นะบอกว่ามีผังผืดด้วยนะมีผังผืด
เออใช่มีผังผืดแล้วตัวเป็นสกินเจ้าแล้วบอกเลยว่าเป็ด
ทุกคน
ผมเป็นคนซื่อไง
มา
กิน
เอาเรื่อง
ใครอยากรู้ก็ไปดู
น้องเหรอ
นี่คือไอ้คนดินไทย
ไม่อันนั้นยังไม่ลง
เฮ้ยให้กู
อันนั้นยังไม่ลงนะ
ลงแล้ว
ลงแล้ว จะได้กินไหมอ่ะตอนนี้
รู้เลยคุณจะได้กี่คะแนน รสชาตินี้ ผมว่า ตินให้ 7ครับ
ผมว่าคุณตินให้8ครับ
คำตอบที่ถูกคำตอบที่ถูกต้อง
คำตอบที่ถูกต้อง
นี่มันคลิปคนกินกัญชาหรือเปล่ายิ้มทั้งวันเลย
คำตอบก็คือ9นะครับผม เพราะว่ามันอร่อยแต่ว่ามันหวานไปนิดนึง
ใช่ไม่มี
อ่ะ
เอาโดนลงโทษอ่ะ
ใครถูก
นี่ทำอะไรก็ได้หมดเลย
ทำอะไรก็ได้
ก็ทำแบบนี้ไง
ทำอะไรก็ได้
เฮ้ย
ตกลง
โอ้ย
ทุกคนดูที่เขาทำกับผมไว้นะครับ
ไม่เจ็บหรอกมันโดนแค่ปลายนิ้ว
เออ มันไม่เจ็บขนาดนั้น
ตาคุณตูน
ดูนะทีกับน้องมันให้มันเจ็บนะ
อุ้ย
ลำเอียงลำเอียง
ไม่ของคุณตูนอ่ะหนักกว่าของเจ้าใช่ไหม
นี่นะครับต่อไปก็คือผม
เพราะว่าของเจ้าเมื่อกี้โดนแค่ปลายนิ้วแบบนี้
โตนดินเรียงกันเลย มา
กลับมาที่คุณเจ้าครับ
โอ้
น้ำส้ม
ดูที่เขาทำกับผมผมจะทำให้เข็ดหลาบ
อยู่ที่คุณเจ้าทำกับคุณนี่สิครับ
ต่อไปนะครับน้ำเสียมน้ำส้วมน้ำส้วมน้ำส้วม
มา ยกแก้ว มาชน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  จ้าเยอะเยอะ
อันนี้ก็เคยคลิปทำคลิปไปแล้วแต่ว่าน่าจะยังไม่ได้ลง
อันนี้คือเคยทำคลิปไปแล้ว
ลงแล้ว
ยัง
ลงแล้ว
ลงแล้ว
แล้ว
ดูหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ว่างเรียนเยอะ
คุณตินบอกว่าฉัน
มันเหมือนไอติมรสส้มมันนั่นแหละ
ไม่ ยารสส้ม
อร่อย เหมือนไอติมวอลที่เป็นแบบสองแท่งอ่ะ ในแท่งอ่ะ
มาพอหยุดกิน ผมจะ แบบนี้ดีกว่า ไม่เอาแบบเดิม มา ให้เท่าไหร่
8
ของคุณเจ้าใช่ไหม ผมว่าคุณเจ้าให้7
ผมให้8เท่าไหร่
ให้โอกาสอีกรอบ
ให้7
ให้โอกาสอีกรอบอ่ะ
ให้6 ให้6
ให้7
คำตอบที่ถูกต้อง
คำตูที่ถูกต้อง
10
มันไม่ให้10อยู่แล้ว
ใช่หรือ
มันบอกไม่อร่อยเมื่อกี้
ใช่หรือ
ใช่
ผมให้3ครับไม่ชอบเลย
ฮะ
แบบไม่ชอบ
ฮะ
บ้าไปแล้ว
ฮะ อันนี้ยังแย่กว่าอีกนะ
บ้าไปแล้ว
จริงก็คือมันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะ
มันแล้วแต่คนนะครับ
เดี๋ยวกลับไปดูคลิปเก่านะ
มันบอกมันให้เต็มไหมอ่ะ
วันก่อนก้าวก่อนมันให้เท่าไหร่
โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะย้อนให้ดูแล้วกัน
ไม่อร่อยอันนี้ให้
ว่าคุณเจ้าให้เท่าไหร่
ให้สิ
ฮะ
ฮะ
จริงดิ โอ้โห ไม่เหมือนที่คลิปนี้เลย ดูอีกรอบหนึ่งรอบ
หวานเกิน
เพราะว่ามันหวานไปนะครับตอนแรกมันก็ซ่าเฉยๆมันทุกยี่ห้อเลย
ไม่รู้อ่ะ กิน
ไม่อร่อยอันนี้ให้3
ให้สิ
ว่าแล้วทุกคน
ฮะ ไม่อร่อยเลย
10 จริงด้วย
อร่อย
ก็รสชาติที่คุ้นเคยเขาไง
คุณเจ้า สุดยอดครับคุณเจ้าผมยอมรับเลย
ไม่ก็คือน้ำส้ม
อะไรของมันวะ
ทุกยี่ห้อมาเปรียบเทียบกันไงแต่ว่าอันนี้ก็คือ
ไม่แต่ที่เจ้ากินอ่ะเจ้าบอกเต็ม10เจ้าให้ความอร่อย
นี้ ก็นั่นไง
อะไรของมันวะ
แต่ว่าอันนี้จะให้3
มา
เกิน
เฮ้ย
มาอันนี้
เอาทำโทษทำโทษ
อ๋อใช่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้ต่อไปอันนี้เลย
ทำโทษก่อนทำโทษก่อน
อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
ทำโท
อันนี้
ษ
ทำโทษก่อน
เราไม่ได้ตกลงทำโทษไหมนี่
เราเป็นพันธมิตรกันนะเพื่อน
ทำอะไร
คุณทำได้คุณก็ได้รับเท่านั้นนะ เดี๋ยวคุณ
หน่อยเลย มันง่อยแล้ว
ว่าต่อไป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 
ต่อไปรสอะไรมะนาว
อันนี้คือน้ำอะไร ผมไม่เคยกินมะนาวมั้ง
มะนาว
เลมอนอันนี้ผมไม่เคยเห็นเลย
ไลฟ์บาสแบบฟักอัพ
lemon flavor แปลว่ารสชาติเลมอนก็ flavor แปลว่ารสชาติใช่ไหม
แล้วฟาเวอร์
ดอกไม้
นั่นมันดอกไม้
สาระเห็นไหมสาระสาระโยงแล้วสาระอีกแล้ว
เออเหมือนคลิปนั้นคลิปนั้นเลยคลิปตัวเอคลิปตัวอีอ่ะ ดูยังดูยัง
อ๋อ
เขาเขียนใบข้ามกันเลยอ่ะเขายังรู้เลยไอคนที่โดนเขียนด้านหลังมันไม่รู้
ก็คือจริงอ่ะ
ไม่ผมส่งพลังจิตไงเจ้า ต่อข้อนี้ต่อข้อนี้นะ
มันยังไม่รู้อะไรวะเอาขออีกทีขออีกที
มา เดี๋ยว
โดน
โยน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 
คนกินนี่นอกกดตลอด
ว่า
อร่อยอ่ะ อ๋อนี่ไม่ใช่รสโค้กทุกคนคือฮันนี่อะไรไม่รู้ อร่อย
มะขามเปียกไหมอ่ะ
เหมือนสไปที่เปรี้ยวเอ้ยเปรี้ยว อะไรล่ะ
มันเจ็ดอัพรสเลมอนมะนาวเจ็ดอัพอ่ะ
เซเว่นอัพ
ใช่เซเว่นอัพโคประมาณ
มาให้คะแนนเท่าไหร่คุณคิดว่าผมให้คะแนนเท่าไหร่ครับ
ผมคิดว่าน่าจะให้ประมาณ8ครับ
ตาคุณต้น
ตาคุณนั่นแหละเพราะเมื่อกี้ผมทาย
อ๋อ
วันนี้คุณตีเป็นไรไม่รู้
คุณต้นให้9
โอ้ย
เพราะคุณต้นเขาชอบกินสไปซ์อยู่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยรู้ใจอ่ะผมให้8
วันทำนิด อย่าเดี๋ยวเราถูกหนักแน่เลย
มา
กินได้หมดก่อน
ได้เวลาของผมแล้ว
ทำโทษหรือยังเมื่อกี้ ยังไม่เห็นเลย
คุณโตเป็นพันธมิตรแล้วเดี๋ยวผมก็
มันดูรสต่อไปเลย
ผมเป็นง่อยผมไม่กินผมแพ้แล้วมันลม
อันนี้สมัยอะไรไม่รู้ เขาบอกว่ากินน้ำผึ้งมะขาม
มะขาม มันพึ่งมะขาม
มะขามเห็นไหมบอกเลยว่ามะขามเปียก
กินน้ำผึ้งมะขาม
อู้ ว้าว
โอ้โหเหมือนลูกอม
เมาน้ำอัดลมแล้ว
ลูกอมซองสี
ไอ้สี
เฮ้ย
ฟ้ารสเดิมที่คุ้นเคยคือรส
ฟ้า
ถ้าเหมือน
เหมือนมะนาวเหมือนน้ำผึ้งกินเหมือนน้ำผึ้ง
ทำไมมันมะขามเลงจัง
เป๊ะลูกอมไอ้สีฟ้าฟ้าแบบเมื่อก่อนอะรสมะขามอะ
อามิลา
เหมือนกันแบบล้อเลียนเลยอะ
ก็คือมันเอามาทำลูกอมอะ
ล้อเลียนแค่เอามาทุบแล้วก็เอามาต้มน้ำร้อน
แต่รู้สึกว่า ลูกอมมันจะหวานกว่านี่มันไม่ค่อยหวาน
ไม่รู้ว่ามันจะเข้มข้นกว่า
คือว่าคุณตินให้คะแนนเท่าไหร่ผมว่าคุณตินให้
6
7
คำตอบที่ถูกตุ้มคำตอบที่ถูกต้อง คำตอบของผมก็คือสีเพราะมันไม่อร่อย
ฮะหวานเหรอ
มันหวานมันเหนียว
หวานตรงไหนวะจืดจืด
ก็แบบคุณเจ้ารอบที่แล้วมันบอกให้เท่าไหร่มาดาวส้มแล้วรอบนี้มันบอกมาได้3
มันจืดจริงอ่ะ
ไม่มันไม่รู้มันไม่ชอบกินมันหวาน
หารู้ว่ามันจืด
อ่ะเอาเป็นว่าผมต้องถูกทำโทษ ทำโทษ
คำโทษครับ
ห้ามใช้ลูกกลม
ทำโทษยังไงก็ได้ไม่ได้มีข้อห้าม
เอาไม่เอาก็ได้ ทำยังไงว่าอันนี้เอาจริงไม่เคยทำเอาวันนี้ก็ได้
อุ้ยไม่ เราจะจับมือหักเลยนะ
เอา ใครเป็นสุดใครเป็นสุด ยัง
อย่าพึ่งดิ ไม่เคยโดนครูตีเหรอ
ไม่เจ็บเว้ย
แค่นี้แหละ
อ่ะโอเค
เรียงลำดับความอร่อยก่อนผมขอเรียงลำดับความอร่อยอย่าง
อย่าเอาส้มอันดับหนึ่งนะ
เออเผลอๆมันเอาส้มอันดับหนึ่งนี่งงเลย
ไม่ใช่ อย่าง
ทางไหนคือดีสุด
แรกนะครับ
ทางขวา
ขวา
ขวา
นะทางนี้ดีสุด
นี้
อันนี้คุณเจ้าให้อันดับหนึ่ง
อันนี้
สมแล้วที่เลือกอันนี้นะไว้ด้านหน้าเลย
อันนี้
มะขามไม่อร่อย
ชอบ
โอเคมายืนด้านหน้ายืนด้านหน้า
โอเค
เฮ้ยผมบอกไม่ถูกแล้วผมให้คะแนนไม่เท่าไหร่มันอาจจะไม่ตรงตามคะแนนเพราะผมลืม
โอเค
ไม่แต่ว่าความอร่อยอ่ะมันก็อร่อยแหละแต่มันบอกค่าเฉลี่ยไม่ถูกนะ
มันใกล้เคียงกันมากอ่ะ
ใช่
มันอร่อยแต่มันบอกอันนี้ไม่ถูกนะ
ความจริงมันอร่อยทุกรสแต่ว่าแค่ลิ้นเรามันชอบอย่างใดอย่างหนึ่ง
อ่ะโอเคของบางจ้าเอาคนต่อไป
มันคาอยู่สองรสอะที่ผมชอบ
มีเหตุจัง กินจนกันไปมี
แต่ทำไมเหมือนโอฮาน่า
ผมจำไม่แล้วขอนึกรสกัน
ไม่ต้องนึกให้ไปเลย
ให้มาเลย
โอเคอันดับหนึ่งเลย
มะขาม
<laughs> เอออันนี้ อันไหนอันดับหนึ่งว่า เอา
มะขามเปียกอะไรอ่ะ
อันนี้แล้วกัน
ไม่อร่อยมะขามเปียก
อันนี้อันดับหนึ่งอันดับสอง
มะขามเปียกมะขามเปียก
อันดับสาม
ผมขอจองมะขามเปียกนะเดี๋ยวกินนะนั้น
อันดับสี
ผมขอจ่องส้ม กับน้ำมะนาว
ขอจองมะขามเปียก
อันดับห้าเพราะว่าผมกินบ่อยแล้วน้ำส้ม
คนละสองคนละสองคนละสองคนละ
แล้วก็อันดับหกที่ผมไม่ชอบ
เอาตามผม อันดับหนึ่งมะขามเปียกนะครับผม
เฮ้ยความอร่อยอ่ะฝั่งนี้ความอร่อย
อันดับ อันดับสองอันดับ
ฝั่งนี้ความอร่อย
สองน้ำแดงนะครับผม
อะไรวะ
อะไรวะ
นี่เขาอยากจะแก้แค้นั
อันด บสามอันนี้นะครับผม ล้อเล่นล้อเล่น
ความอร่อยดี
อันดับหนึ่งอ่ะ ผมว่าผมให้อันนี้ ตอนนี้ผมให้คะแนนไม่รู้แต่ว่าความรู้สึกผมจริง
อันดับสอง
อันดับสองผมให้น้ำเขียว
มันใกล้ๆกันอ่ะ
อันดับสาม
อันดับสามให้น้ำส้มอันดับสี่ให้น้ำส้มเพราะอันนี้มันหวานไป
ฮะน้ำดูดซ่วม
ก็อันดับห้าอันนี้แล้วก็อันดับสุดท้ายที่ไม่อร่อยที่สุดเลยก็คืออันนี้
โอ้ผมชอบน้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามแยะ
โอเค
โอเคนะครับผม
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เป็นไงจุนจริงด้วยสมเขาล่ำลือ
บ๊ายบาย
ขออย่าลืมไปดู cast เกมนะ
ดู
cast เกม
แล้วก็ผมจะทำช่วงใหม่ช่วงแรกก็คือขี่รถช่วงที่สองก็คือกินจุนะครับ
แล้วก็
ผมจะเพิ่มน้ำหนักน้ำหนักน้ำหนัก
พาไปเยี่ยม ห้องผู้คุมขัง
นี่ครับ
โอเค
เขาบอกกันว่าคนอ้วนอ่ะจะทำได้แทบทุกคน อันนี้เรื่องจริงผมว่าทุกคนนะครับ
โอเค bye bye ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป
จริง
บ๊ายบา
จริงไหม
ย